ตู้มรณะห้ามแอบดู ใครแอบดูมึงต้องโดน จัดให้แบบชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดไหนมีหมด
สวัสดีครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตานะครับ อยู่กันที่ห้องทำงานใหม่ของผมครับ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ใครที่อยากมีรายได้เสริมแบบผมนะครับ สามารถทำได้จริงแน่นอนครับ และใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลองเปิดใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะลองใช้สัญญาณเทรดของ Sixy เนี่ย เทรดทำกำไรให้ทุกคนดูนะครับ พอร์ตของผมตอนนี้นี่ก็ใหญ่พอสมควรครับ ประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ก็ประมาณแสนกว่าบาทแหละ ตอนนี้สัญญาณเทรดมาพอดีนะครับ ที่คู่ อี เจ ผมก็จะทดลองเทรดให้ดูเลยครับมาผมใส่ไป สามร้อย ดอลลาร์นะครับ คู่ อี เจ สัญญาณตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Sixy นะครับ เป็นตัวช่วยในการเทรดความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งผมใช้เทรดเป็นประจำครับ แค่กดขึ้นหรือลงตามที่ลูกศรบอกให้กดนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้ภายในหนึ่งนาทีครับ ดูครับ ผมกดไปแล้วครับ ตอนนี้ยังแพ้อยู่ครับ ไม้แรกมีโอกาสแพ้สูงนะครับ ผมก็จำเป็นต้องทบไม้ที่สอง ระบบนี้จะเล่นกันแค่สามไม้ครับ แพ้ก็คือแพ้จบครับ stop loss ถ้าชนะก็คือได้เงินจบครับมาไม้ที่สองเราก็ต้องทบเงินไปเพิ่มนะครับ มาดูว่าระบบนี้จะแม่นจริงไหมนะ ถ้าแพ้นี่ก็แพ้ดูสดๆเลยเนี่ย คู่ อี เจ นะครับ กดขึ้นเหมือนเดิม ไปใส่ไปเจ็ดร้อยดอลลาร์ป้าบ มาลุ้นกันไม้ที่สองจะเอาอยู่ไหม อาจจะดวงไม่ดีวันนี้ แพ้ก็คือแพ้ครับตามนั้น มาจัดไปเลยครับ ทบไม้ที่สามสุดท้ายครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ไม้นี้ ถ้าชนะก็คือจะครอบคลุม cover ทุกอย่างที่เสียไปเมื่อกี้นะครับ สองไม้ โอ้ไม้นี้ดีสวยครับ มีโอกาสครับ ชนะแน่นอนเดี๋ยวต้องชนะดิ ค่อนข้างชัวร์ครับ ไม้นี้ชนะแน่นอน มานับถอยหลังครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ ผมกำไรกลับมาพอร์ตรวมผมอยู่ที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ ผมกำไรประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ เกือบ เก้าพัน บาท แปดพันแปดร้อย นะครับ อ่ะ คุณคิดว่าเป็นไง ถึงจะหวาดเสียวหน่อยแต่ก็ระบบใช้งานได้จริงครับ พอรับได้ไหมครับ เก้าพัน บาทภายใน สาม นาทีเนี่ย ผมเทรดเนี่ยไม้ละนาที ถือว่าน่าสนใจไหมครับ ตอนนี้สัญญาณตัวนี้ใช้ได้ฟรีนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยในกลุ่ม มีสัญญาณให้ใช้ฟรีเลยครับ และถ้าคุณอยากเก่งกว่านี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับในกลุ่ม มีไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ เทรดไปพร้อมกันกับโค้ชได้เลยนะครับ มีผู้ใช้สัญญาณตัวนี้เนี่ยเกือบ หนึ่งแสน คนแล้วครับในประเทศไทย ย้ำอีกทีนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคุณเป็นมือเก่าเนี่ยที่เทรดมานานแล้วยังไม่ได้กำไรเนี่ยเชิญทดลองอันนี้ได้เลยครับหรือถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเทรดยังไงเนี่ยก็เชิญมาได้เลยเหมือนกันครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาทุกครั้งก่อนลงทุนนะครับ แต่ถ้ายิ่งเราเก่งเนี่ยยิ่งเรามีความรู้มากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงก็ยิ่งลดน้อยลงครับ ถ้าใครดูแล้วสนใจนะครับ กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กะสวัสดี everybody ของ ozrealman ทุกท่านค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะคลิปนี้เพราะว่าเยลไปย้อนดูมาโหคลิปนี้ต้องทำตั้งแต่สมัยมึงนี่กระโปกแบบอ่อนมากอะเออคือนานมาก
ใครอ่ะคลิปไหนอ่ะ
คลิปไปที่ไงห้ามแอบดูอะจำได้ปะตอนนั้นอะ
อ๋อ
มึงยังต้องมาต่อเติมไอ้นี่เองอะทำอันนี้เองอะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะเขามีสำเร็จรูปขายแล้ว
อ่า พัฒนา ร้อนด้วย
ใช่
อย่างนั้นไม่ร้อน
แล้วมืดตึบเลยต้องบอกว่ามืดตึบเลยเราต้องหาไฟมานะเราต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะเราจะมาทำคลิปห้ามแอบดูถ้าใครแม่งเสือกเปิดเข้ามาดูเนี่ยเละแน่นอนมีหลายอุปกรณ์
เออ
<laughs> เดี๋ยวเรายกแม่งไปตั้งทุกที่อ่ะ
คืออะไร อ่ะเหรอ
ก็คือนี่ตรงนี้ตรงไหนหน้าบงหน้าบ้านตรงไหนก็ได้
มันยกได้เบาๆเลยใช่ไหม
ใช่เบาๆเลยแต่ว่าคุณมีหน้าที่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะส่งเสียงให้เขา
โห ฮะ อ่าได้ได้
เสือกไงเสือก
ได้
คนบ้านเรายังไงเสือกต้องทำป้ายมาแปะไหมว่าห้ามแอบดูข้างหน้า
ใช่ ไม่ต้องดีกว่า
ไม่ต้องนะไม่งั้นมันจะแปลกเลยอะ
ไม่ต้องดีกว่า มันมันจะดูพิรุธเกินไป
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรให้มันเนียนๆคืออะไรอ่ะ
เราฝากไว้ให้คุณ อันนี้เป็นครีมโกนหนวด
ห้ามไงอ่ะ
ก็เนี่ยนะคะพ่นลงนี่ไว้ใครมาก็บะเขาให้
เบาไปเปล่าวะ
เอาเบาๆก่อนดี
อืม
สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อนว่ามีคนหลงกลหรือเปล่า
ดิ เดี๋ยวมันก็โกนหนวดเฉยๆอ่ะ
ฝากด้วยแล้วกัน
ใครมาเจอกูแน่ เบาไปว่ะ
นอน เห็นเยี่ยวไหม ไม่รู้มันลงมา เห็นมันลงมา เยี่ยว อยู่นี่เหรอ
Surprise, motherfucker.
กูว่าแล้ว
โอ้ยเยี่ยว เยี่ยวทำไมเดี๋ยวนี้อวบจังเนี่ย
วันนี้คุณโกนหนวดไหมคะ
กูมองไม่เห็นอ่ะทำไม ทำไมเยี่ยวอวบเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เยลค่ะ
เยี่ยว
เข้าเข้าตากูค่ะเข้าตากูค่ะ
เข้าตากูเหมือนกัน เยี่ยวเยี่ยวท้องเหรอ
มึงไม่เห็นจริงไหมเนี่ย
กูมองไม่เห็น
ทำไมมึงเข้าหน้ากูตลอดเลย
กูมองไม่เห็น
เดี๋ยวไม่อยู่
แล้วมึงมาอยู่ทำไมอ่ะ
มันเป็นตู้มรณะ
โอ้
ห้ามเข้ามาดู
เหรอ
ห้ามเสือก
โอ้ยแสบตา ไอ้สัตว์
เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะ
อืมกูบอกใครไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่จะย้าย เรียกไปหนึ่ง
กูก็ว่าไอ้เยียวมันอ้วนอย่างว่าเดี๋ยวนี้ทำไปไม่ใช่
ไม่ใช่
สะดวกเนาะเดี๋ยวนี้เป็นไง
อ๋อเดี๋ยวนี้มึงไม่ต้องไปไหนไกลมึงก็เปิดปิดแล้วรอบนี้เลยเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนม่านรูดเลยเนี่ย
ใช่เด็กรูดม่านเก่า
ฮะ
ตรงนี้เลยเหรอ
เอาเอาตรงนู้นตรงนู้นไหมเอาตรงที่พี่ชาเขาจอดรถประจำอ่ะ
แปลกดีเหรอ ไหนไหนไหนอ๋อบังรถเขาเหรอ
เออ
บัง
ฮะ
เอาตลกปะ
ฮะ
บังแก้ผ้า
ทีละ step
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีละ step
เดี๋ยวตลกเกินใช่ไหม
เออเดี๋ยวเยี่ยวใส่ขา สดชื่นเชื่อดิโหแต่ลมมันแรงอะวันเนี้ย
โอเค ลมแรงจับไว้ก่อนนะเดี๋ยวคว่ำ
เออ เออ
อืม
มาอย่างนี้ดีกว่าเข้ามาดิ
โหเค้กน่ากินจัง
เข้ามาดิเข้ามาดิ
อืม
อืม
มะพร้าวอะไรมะพร้าว
โหดีสดนะ
มะพร้าวนะกดหน่อยฝอยทองมึงไงฝอยทอง
อืมของช่องลือวะ
หมด
หืม
เดี๋ยวหมด
ไหนมดวะ
เดี๋ยวหมด
อ๋อหมดไม่ใช่มดเหรอ
เก็บไว้ให้ฝ้ายคนอื่นก่อน
แต่นึกว่ามดขึ้น
อร่อยจริงใช่ไหมเนี่ย
อืม
กินเหมือนอร่อยอ่ะ
อร่อยเลย ของอะไรอ่ะมนทนา
เออ เออผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มนทา
ไม่ได้เป็นคนสั่งนะ
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
Later.
หายหัวไม่หมด ช่วยถ่ายงานครับ เอา เอาไอ้เหี้ยอะไรมาวางเนี่ยเอารถออก นั่นแน่ มีเสียงซะด้วย ไอ้สัตว์ เสียง โอ้ย กูว่าแล้วกูจะกลับบ้านเดี๋ยวขาด แต่ว่าไม่ออกกูถอยรถทับนะเฮ้ยทับแม่งเหรอวะ เฮ้ย ไม่ออกกูทับนะเว้ย
เอาหูเอาหู
ปิดปากไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ปิดหูไม่ให้ได้กิน
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงยังไม่หยุดอีกเหรอมันเอาออกยากเข้าหูอ่ะ มึงจะเค้นเข้าไปทำไม มึงสัตว์นะโอ๊ย โอ้ยไอ้เวน พ่อ ยัดแม่งแต่หู ไอ้เหี้ยแล้วมันจะออกไงเดี๋ยวก็หูเน่า ไอ้เหี้ยกูจะกลับ กูจะกลับบ้าน
โอ้ยเลอะหมดเลยเนี่ย
สงสารกันหน่อยได้ไหม
กูจะบอกแม่กู
พ่อมึงสอนก้อนเค้กงี้เหรอ
โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยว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 แล้วเมื่อกี้ที่เองบี้ปากกันมาถูหัวทำไม
แกไม่ได้กินเค้กมันกบ
มันยืนตกพี่อยู่ข้างในแล้วก็มาเช็ดหัวพี่ แต่พี่คงไม่ได้กินแล้วล่ะ
กินเค้กมันกบ
กินเค้กเป็นกบ
เออแกไม่เหม็น
ใช่
เฮ้ยเจ้านี้อร่อยไหม
เจ้านี้อร่อยกินเคฟเหรอเธอวะอ้วนตายห่า หรือไม่ก็เป็นเบาหวานแห้งตายถ้าจะกินอย่างนี้นะอย่ามาว่าคนอื่นเขาอ้วนนะผอมผอมแห้งๆเงี้ยก็เป็นเบาหวานได้บอกให้ต้องอ้วนอย่างกูเนี่ยอยู่มานานกว่ามึงเอง
เดี๋ยว มึงจะละเลงหัวทำเหี้ยอะไรหูเนี่ยแม่งฟังเหี้ยไม่รู้เรื่องแล้วเต็มหูไปหมดเลย
เบียดเคเฟี้ยวเฮ้ยใส่น้อยไปเปล่า
ใส่เข้าเยอะไหมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
One hour later.
ช่วยด้วย
โอ้โห ไปไหน ไปไหน
ช่วยด้วย
ไปไหนยังเหลือเยอะเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเร็ว ช่วยด้วย
โอ้ดวงใจสลาย
ไอ้สัตว์จมูกแดงมันแม็ก ผมเอาผมเอา
เปล่าพ่อเปล่าเปล่า
โป่งมันแตก
ลูกโป่งมันอาจจะไปเกี่ยว
ใช่ใช่
เข็มเย็บผ้าอะไรหรือเปล่า
แตกเองเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย
ใช่อุ้ยแม่งมันเหม็นโอ้โห โอ้ยเชี่ย มันเรียกให้ช่วย วิ่งหนีเนี่ย
อะไรจะไปเก็บ
จับไม่ถูกจับไม่ถูกกลับมาอาบน้ำเลยอะไรวะ
โอ้โหเขาเกลียดปลาร้าสุดอะคนเนี้ย
จริงพ่อเป็นคนไม่ชอบกลิ่นปลาร้ามาก
เอาปลาร้าเหม็นบ้านแล้วโคตรเหม็นเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตรเหม็นจริง
ๆแล้วมึงใช้ตรานี้ด้วย
ๆแต่ยี่ห้อ
ยี่ห้อนี้
สุดๆกลิ่นสุด
เชี่ยหืม พอระเบิดตู้คนร้องอ้าว
โอ้ย โอ้โห
หนูไม่ได้เป็นกระเทย
เอาหน่าถือว่าวันนี้อาบน้ำเร็วหน่อย
กลิ่นแม่งโอ้โห ร้องเลย
ถือว่าวันนี้อาบน้ำเร็วหน่อยนะ
พ่อโอเคถือว่าไปนี่กูด
เหม็นปะ
อือหือ
เหม็นสัส
ออกไหม
เหม็นมาก
กูจะตายไหมเนี่ย
บางมีข่าวดีกล้องกูพังมาโดนน้ำปลาร้า ไอ้
งั้นคนต่อไปเอางี้แล้วกัน
เออ
แผนเดิม
เล่นไม่ได้น้ำปลาร้า
ของคัสน้ำปลาร้าเป็นของสูงนะเว้ย
พังไปแล้ว
มึงห้ามเล่นนะเว้ยบอกให้มันคือของสูงส่งนะเว้ย ปืนใหม่กู เอาแปดบาร์เลยนะ
เต็มที่
เต็มที่เลย
ส่องมา
มีคนเดินมาฝั่งซ้าย
ไหน
เก้านาฬิกา
ไหน พี่น้องเหรอ
ใช่ไหมเฮ้ย ชัวร์
อ๋อพี่น้องใช่ใช่ตัวนู้น อย่างนี้ค่ะ
ดูดิมันจะไปตรงไหน
ยังไม่มายังไม่มา
เฮ้ยมันไม่สนใจเลยว่ะ
เดี๋ยวเรื่องก่อน อ้วน อ้วนครับ อ้วนครับ
เรียกใคร
อ้วนครับ
อ้วนทำที่อะไร
ออกไม่ได้เปิดให้หน่อย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงยิงไงโดนตัวเองเนี่ย มึงยิงไงโดนตัวเองเนี่ย เดี๋ยวดำยันคอเลย ไอ้เหี้ยดำยันคอเลย
เหี้ยเข้าปาก
เดี๋ยวว่ามันว่ากูน่ะ
มึงง้าง ไอ้สัตว์เอ้ยมันเข้ามานานแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหน้ากูไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหเจ็ดแม่
ไอ้สัตว์
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ง้างนานนี่เหี้ยมันเข้ามาตั้งนานแล้ว
ไอ้สัตว์เพื่อนไอ้รถเปล่าเหี้ยอะไรอ่ะ
เขาตายสัตว์แม่งสายยางฟาดปาก
มึงจะเรียกนานทำเหี้ยอะไร
ไอ้จะเลิกเล่นคาร์บอนไว้สัตว์ที่โดนมาสามวันติดติด
มันจ่อตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยไม่ยิงสักที มันอัดไว้ทำไมวะ ไอ้เหี้ยโดนกันเองเนี่ย
ไอสัตว์แม่งฟุ้งเต็มตู้เลย
เลอะ
เป็นอะไร ทำไมตัวพ่อเหม็นปลาร้าวะ
กูสัตว์ปลาร้าเขา
ว้าย
จัดให้เต็มเต็มถาด ปั๊มให้เขาดูก่อน
หมดแล้วหมดแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวก่อนเยอะเยอะ
สวยแล้ว
เต็มกระป๋องอ่ะเออ เฮ้ยออกออก
ให้มันเปลือง
ออกออกออก
นะออกนะออกนะ
ออกออก ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
อ่า
ออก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 นะออกใช่ไหม
ปืนกูออกปะวะ
นี่มันไม่ใช่แค่นี้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยถามจริง
เฮ้ยพูดเป็นเล่น ไม่นะจอร์จ จอร์จ จะทำอะไรอ่ะ
ออกบอกว่าเมื่อกี้ออกไหม
ออกกี่ออก ออกให้เหลืองเลย อ๋อของพี่ของพี่ของพี่ อนาถาว่ะ
ใส่ใส่น้ำด้วยใส่น้ำหน่อย
นี่กูทำระเบิดมาเนี่ย
ทำอะไรวะ
ทำไร
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้ถุยไม่ได้ถุยรอเล่น
ใส่ไข่มุกเฮ้ย
ใส่ให้หมด
อาหารหมาปะเนี่ยมุกไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอสัตว์น้ำเออสุดยอด
เฮ้ยขนาดกูไม่โดนกูสงสารกู
สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีในวินาทีสุดท้ายไอ้เหี้ย
แหม มึงพ่อพาเนาะ
อยู่
ปากไว้คนอย่างมึงเนี่ย
อยู่ๆก็อยากเป็นคนดี
ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเหลวหมดเอาแบบพอมีพอมีน้ำไปเฉยมึงอ๋อคัดไข่มุกให้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดี๋ยวกูแอบถ่ายข้างนอกให้
โอเคมาแล้วบอกนะ
ปล่อยเขาดู
ก่อนดีวะ
ฮะ
อะไรก่อนดีวะ
มีทุกอย่างอะให้เลือกสรรอะไม่ใช่มือที่คิงนะ
เอาน้ำน้ำก่อนเวลาติดครีมไปเลยนะ
น้ำก่อน
เดี๋ยวกูรอข้างนอก
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
เป็นชานม
แล้วถ้าวันนี้มันไม่เข้ามามึงต้องอยู่ข้างในกันสองคนตลอด
อยู่นี่แหละ
โคตรเหม็นเลย
โอเค
แล้วสว่างบอก
ไม่ใช่มือลิคิงแต่มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
yes ไม่อยากเลือก ไม่สงสาร
ดีนะเราไม่โดนเอง
ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ
สงสารทำไม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ยัดซะ
สัตว์ยิง
เปิดทำไมเนี่ย อ๋อเอามาเอาเข้ามาเข้ามา
ไอ้สัตว์
อ่ะพี่น้องไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะมึงมีวงกลมอะไรวะที่พุง
เอาอันนี้เอาไว้นี่สะกดเก้า
นี่พี่น้องเอาไปอะไรเอาไว้เผื่อราด
เอาไว้ก่อน
จ่อมากไอ้สัตว์
One hour later.
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเสือกอีกเสือกอีกพัสดุเขาไอ้สัตว์เสือกอีกเสือกอีก
เสือกทุกเรื่อง
เสือกทุกเรื่องถามอ๋ออ๋อรู้จักกัน
ได้นมเปรี้ยวไหมพี่
ฮะ
ได้นมเปรี้ยวไหมคะ
ไม่ได้ก็บอกออกไปแล้ว ช้า เอา เอา
เดี๋ยวผมผมก่อนเนาะโอเค
เริ่ม
ไอ้เริ่ม
เสียงอะไรวะเสียงอะไรใครอ่ะ ตู้ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยกูลืมเลยกูต่อยปากเลย ไอ้เหี้ยกูลืมเลย แกไม่รอดแน่คนอีสาน
โอ้ย
เอาไม่เอาของไหม
ไอ้แว่นไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ดูดิคน อย่าทำพี่เขา ไอ้เหี้ย
น้ำดำ
มีทุกอย่างมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
โอ้หมดขวด ช่วย หมดขวดไอ้เหี้ยหมดขวด โอ้ยเอียงรับไอ้สัตว์กูจะเอาออกไอ้เหี้ย
จะเอาออกจะเอาออกจะเอาออก
โฟมล้างหน้าพี่โฟมล้างหน้า พี่โฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้าไปก่อน
ใส่เค้กใส่เค้ก
เอามือมาเอามือมา
แบมือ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 
กลั้นบ่ไหว ห้องให้พอโลดบ่น้ำตา
นอนเลยเหรอนอนเลยเหรอ
พี่
นอนเลยเหรอ เอาน้ำน้ำเอาน้ำล้างเอาน้ำล้าง น้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่าล้าง น้ำเปล่าล้างน้ำเปล่าล้าง
ช่วยช่วยเร็วช่วยเร็วนี่มาน้ำล้างเฮ้ยน้ำน้ำเร็ว
น้ำน้ำ
อ้วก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 
เฮ้ยเร็วเอาน้ำไปไหนเอา
ไอ้เหี้ยลองลองมันจะตาย
ไอ้เหี้ยเมา กินเยอะ
มึงดูน้ำที่ออกมาดิ
สีอะไรเนี่ยอะไรบ้างเนี่ยเศษอาหารบ้างอะไรบ้างแห้งเหรอเพื่อน
แข็ง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ยฟังโฟนเลยฟังโฟน
เพื่อนแห้งเหรอ
แข็งว่ะไอ้เหี้ยเลย
บอกแล้วอย่า
เล่นพูดอะไรเมื่อกี้สุดท้ายยังไอ้เหี้ยเต็มปากเต็มคำเลยไอ้สัตว์
อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
โอ้
โอ้โห
นี่ผสมอะไรเนี่ย
หนัก หนักดีหนักดี อ่ะถือไว้ผมเสื้อเขาล้วงคอกัน ล้วงคอกัน
กูรู้สึกเหี้ยแล้ว
อ่ะอ้วกมาอ้วกมาอ้วกมา เอาเร็วอ้วกมาเลย
ไม่ได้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 
ตาย
ตายตายตาย ไอ้นี่หยิบมั่วอย่าหยิบมั่วลูก
หยิบมั่วไปหมดเลย
อย่าหยิบมั่วลูก
ไอ้บังช่วยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่งั้นตาย น้ำยาอะไรอ่ะ
เป็ด
ไอ้สัตว์เอาไปไกลเหี้ยกูมองไม่เห็นอยู่
ไอ้บังไอ้บังห้ามไว้เนี่ย
เป็ดเอาไว้ล้างรถมึงหน้าย่นเลยอ่ะ
แก่เหรอ
เอ้ย
แก่เหรอ
สายเข้มนี่อ่ะ
ไอ้สัตว์แล้วมาใส่นี้ไว้กูก็นึกว่าอะไร
ไม่แล้วไปเปิดดูทำไมเขาจะด่าอะไรก็เรื่องของเขา แล้วทำไมมึงไม่บอกกูอ่ะบอกทำไมไอ้สัตว์ อ้าว
อ้าวจะมีเรื่องกันต่อเปล่า
ไอ้เหี้ยเปิดวอเฮ้ยจะฉีดหมด ไอ้เมื่อกี้ใครยิงตัวไหน
ไอ้ไอโอหมดเลย
รวม
ไอ้สัตว์
ไอ้มือแบบมือ
แหม พี่ก็กล้าพูด
มันรวมรวมมันมิดแอนแมท
มึงก็ไม่ดูเฮียกูกำลังอ้าปากมึงจะเจ็บครับ
ไหนดูดิปากดำป่ะ
เฮ้ยงูกัดไม่ตาย
โอ้ย
ลิ้นดำ
เฮีย
เอาไปแล้วบางปิดคลิปเลย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ อี พี นี้ห้ามคนเสือก อย่าเสือก
อย่าเสือกรู้เปล่ารู้เปล่าอย่าเสือก
ย้อนยุคในสมัยอดีต
รู้เปล่าอย่าเสือก
เดี๋ยวกูจะบอกเมียมึง